สวัสดีครับ พี่แบงค์ Sunday Princess ทุกคนครับ ความรักเป็นสิ่งที่ดี <laughs> นี่เป็นสิ่งที่งดงามนั่นเองนะ ที่เปิดเรื่องความรักนะ เป็นสิ่งงดงามเนี่ยเพราะว่ามันเป็นวันวาเลนไทน์แฟนคลับเจ้าหญิงดิสนีย์นะฮะ มาเล่นเกมนะ จับคู่ให้กับเจ้าชายดิสนีย์เองนะ เกมนี้ไม่มีใครขอมา เอ้ย เคยมีคนขอมาแล้วนานแล้วนะ แต่พี่แบงค์ไม่ทำสักทีนะ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์พี่แบงค์ก่อนไปเล่นเกมนะฮะต้องช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะเหล่าเจ้าหญิงน้อย <laughs> โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรูปเจ้าชายคนที่หนึ่งครับ มาเจ้าชายคนที่หนึ่งนะฮะเจ้าชายหน้าตาหล่อเหลาเอาการ ดูเป็นฝรั่งนะฮะแต่ว่า แอบดูหน้าตี๋นิดนึงนะสรุปเป็นฝรั่งหรือเปล่านะพี่แบงค์จะไม่เอ่ยชื่อเจ้าชายนี่ โหดไหมเพราะว่าถ้าเอ่ยชื่อเดี๋ยวรู้ไงว่าเป็นแบบเป็นใครอะไรแบบนี้ ช้อยมาครับ คนที่หนึ่ง เจ้าหญิง เบลนั่นเองนะ เจ้าหญิงออโรรานั่นเองนะ คิดว่าเจ้าชายคนนี้ควรคู่กับเจ้าหญิงคนไหน นี่มีให้เลือกสองคนนะ ได้คำตอบหรือยังนะ จะทำการเฉลยแล้ว โอ้โห ไวมากนะ มาแล้วครับ เฉลยนะฮะ หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองนะ เจ้าหญิงคนไหน เบลหรือออโรราคำตอบคือ ออโรรานั่นเองนะฮะ เจ้าชายคนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าเจ้าชายฟิลิปนั่นเองนะครับ มาจากเรื่องราวของ Sleeping Beauty นะฮะ เป็นเจ้าชายของเจ้าหญิงออโรราของเรานี่เองครับ ต่อไปคนที่สองนี้นะครับนี่คนนี้นี่หล่อเหลาเอาการพี่แบงค์บอกเลยว่าคนนี้หล่อนะฮะเท่ด้วย ไม่บอกชื่อปิดปากกัน หนุ่มคนนี้นะฮะ มีแฟนเป็นใคร เกมนี้มันก็น่ารักดีนะ คนที่หนึ่งครับ เจ้าหญิงอันนา กุ๊กกุ๊กกุ๊ก คนที่สองครับ เจ้าหญิงราพันเซลนะ จำกันได้หรือไม่นะฮะว่าผู้ชายคนนี้ มีใครเป็นแฟนเจ้าหญิงคนไหนนะเพียงจะเฉลยแล้วครับ ระหว่างอันนาหรือราพันเซลตอบมา ตอบมา แฟนของเขาคือ ราพันเซลนั่นเองนะเจ้าชายคนนี้นะตอนแรกเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าชายเป็นโจรนะเขามีชื่อว่ายูจีนนะฮะแต่เขามีชื่อใหม่นั่นก็คือฟรินไรเดอร์นั่นเองนะแต่ตอนนี้กลับไปใช้ชื่อยูจีนแล้วนะแบบว่าเป็นคนดีแล้วนะก็แน่นอนว่าเป็นเจ้าชายแล้วนะเพราะว่าแต่งงานกับเจ้าหญิงราพันเซลนั่นเองครับ ต่อไปครับคนที่3คนที่3สุดหล่อของเรานะฮะที่ดูกวนๆนะฮะไม่พูดชื่อก่อนนะตอนนี้แต่ทุกคนก็รู้แล้วแหละเห็นหน้าก็รู้ชื่อแล้ว มาตัวเลือกที่หนึ่งนี่คือเจ้าหญิง เทียนานั่นเองส่วนคนที่สองครับ จัสมิน ดูผิวแบบคล้ำๆเหมือนกันนะผิวมีสีน้ำผึ้งนะกับอีกคนหนึ่งผิวออกผิวสีนะฮะคิดว่าใครเป็นแฟนของพ่อหนุ่มน้อยคนนี้ <laughs> คำถามนี้มันง่ายไปนะ ถ้าใครตอบผิดนี่เคืองนะครับ มาเฉลยจ้ะ คนที่เป็นแฟนของหนุ่มน้อยคนนี้คือ ใคร จัสมินนั่นเองนะครับห้ามตอบผิดเด็ดขาดนะข้อนี้นะฮะจัสมินเป็นแฟนกับอลาดินนั่นเองนะครับข้อนี้นี้ก็ง่ายหน่อยนะเพราะว่าจัสมินอลาดินอลาดินจัสมินนี้จำกันได้ง่ายนะ ต่อไปข้อที่ 4 นี้นะฮะหนุ่มน้อยรูปหล่อผมสีทองนะฮะตัวใหญ่ล่ำบึกนะโอ้โหคนนี้นี่หล่อนะแบบว่าดูแบบน่ารัก มันง่ายอ่ะข้อเนี้ยช้อยมา ระหว่างเอลซ่า <laughs> หรือ อันนา <laughs> โอ้เอาอะไรมาถามเนี่ยถือว่าสนุกสนุกนะในวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับอย่าตอบผิดนะข้อนี้ตอบผิดนี้ศึกพี่น้องเลยนะ แฟนของพ่อหนุ่มคนนี้คือ อันนา นานานั่นเองนะครับอันนาเนี่ยก็เป็นแฟนกับพ่อหนุ่มคริสตอฟนั่นเองนะครับห้ามเลือกผิดเป็นเอลซ่าเด็ดขาดนะเดี๋ยวโดนพลังน้ำแข็งไม่รู้ด้วย ป่ะต่อไปข้อที่ 5แล้วครับ ข้อที่ 5 มาอีกแล้วครับหนุ่มตีครับหนุ่มตีนะฮะคนนี้เนี่ยก็ มีศักดิ์เป็นแม่ทัพ ผู้กองเราต้องเรียกผู้กองมากกว่า คนนี้เนี่ยเขาดูหนุ่มตีนะเขาจะมีแฟนเป็นใคร นะฮะระหว่างซินเดอเรลล่านี่ เขาอาจจะชอบฝรั่งก็ได้ <laughs> และมู่หลานนะครับผมเอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันง่ายจังอะ ห้ามผิดแม้แต่ข้อเดียวนะบอกเลยนะครับ เขามีแฟนเป็นใครครับระหว่างซินเดอเรลล่ากับมู่หลานตอบมาเขาเป็นแฟนกับ มู่หลานนั่นเองโอ้ใครผิดข้อนี้นี่ต้องรู้สึกผิดไปเลยนะเพราะว่ามันไม่น่าจะผิดได้นะ อิตาลีช้างนี้ไม่น่าจะชอบฝรั่งนะดูจากทรงแล้วนะครับผมโอเคต่อไปดูน้ำลายกระเด็นต่อไปข้อที่ 6 ครับ ข้อที่ 6 ครับพ่อหนุ่มผมดำนี่ตาสีฟ้าดูหน้าตากวนกวนมากนะเขาจะชอบสาวแบบไหน <laughs> ระหว่าง <laughs> เบลนะฮะเจ้าหญิงเบลของเราสุดสวยคนนี้นะฮะ กับแอเรียล เจ้าหญิงสุดสวยเหมือนกัน ถ้าเป็นพี่แบงค์นี่เลือกยากเลยนะสวยทั้งคู่มาถึงเวลาต้องตอบแล้วครับพ่อหนุ่มคนนี้นะฮะเป็นเจ้าชายด้วยนะฮะมีชื่อว่าเอริกนะฮะเขาเป็นแฟนกับ แอเรียลนั่นเอ ง เย่6ข้อผ่านไปนะฮะตอบถูกกันไหมเอ่ยตอบถูกอยู่แล้วอ่ะใครตอบผิดข้อไหนนี่ต้องคอมเมนต์บอกด่วนๆเลยนะ โอเคต่อไปครับข้อสุดท้ายข้อที่7ข้อที่7ครับคนนี้ ยิ้มสวยงามมาแต่ไกลนะฮะคนนี้เนี่ยบอกชื่อเลยแล้วกันเขาชื่อนาวีนนะฮะเป็นเจ้าชายนะครับผมระหว่างเจ้าหญิงคนที่1คือเทียนา นะฮะและคนที่2คือเจ้าหญิงโพคาฮอนทัส ผิวสีคล้ายๆกันเลยนะ3คนนี้ <laughs> เขาเป็นแฟนกับใครครับเจ้าหญิง2คนนี้นะระหว่างเทียนาหรือโพคาฮอนทัสนะฮะมา คนที่เป็นแฟนกับเจ้าชายนาวินคือ เทียนานั่นเองนะครับข้อนี้นี่ก็ง่ายอีกแล้วนะฮะง่ายทุกข้อนั่นแหละฮะใครตอบผิดนี่ น่าตีมากเลยนะ เป็นไงบ้างครับเกมสำหรับวันวาเลนไทน์นะเป็นการทดสอบความรักของน้องๆนะพี่แบงค์ว่าเกมนี้ไม่น่าจะมีใครผิดแต่ถ้ามีคนผิด คอมเมนต์บอกพี่แบงค์ที่ด้านล่างนี้หน่อยนะว่าผิดที่ตัวไหนนะบอกกันหน่อยพี่แบงค์อยากรู้นะเพราะว่าถ้าเล่นกับพี่ฟ้าเนี่ยพี่ฟ้าตอบผิดแน่นอน <laughs> แต่ว่าวันนี้พี่ฟ้าไม่อยู่นะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกดติดตามให้ด้วยนะมาเป็นครอบครัว Sunday Princess กันนะอยากทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจะเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย